ไปจะเป็นการนวดไขมันแบบที่สองนะคะก็คือการนวดไขมันส่วนเกินให้กับผู้อื่นนะคะเรามาเริ่มต้นที่หน้าท้องและก็เอวก่อนนะคะหลังจากที่เราเตรียมนางแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทําการตรวจเช็คไขมันนะคะที่เราจะนวดนะคะตรวจดูก่อนนะคะว่าไขมันส่วนเกินเข้าอยู่ตรงไหนแล้วเราจะนวดตรงไหนนะคะเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะคะค่ะหลังจากที่เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ จะเริ่มต้นการนวดเลยก็คือบีบโกเชฟซิลิมิ่งครีมนะคะลงบนหน้าท้องของนางแบบนะคะอาจจะใช้ครีมประมาณ4นิ้วนะคะแล้วก็ใช้มือนะคะวนครีมให้ทั่วท้องและก็เอวนะคะจากนั้นเราก็จะหมุนวนมือเป็นวงกลมหรือว่าเป็นรูปก้นหอยนะคะวนไปเรื่อยๆจะสังเกตเห็นว่าครีมของเรานะคะทาลงไปนะคะ แปปหนึ่งไม่ถึงนาทีเลยนะคะเห็นไหมคะครีมก็จะเริ่มซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้เร็วมากเลยนะคะจากนั้นเราก็จะบีบครีมเพิ่มเข้าไปอีกนะคะรู้สึกว่าฝืดมือแล้วนะคะก็จะบีบครีมเติมลงไปอีกนะคะเสร็จแล้วก็จะวนมือนะคะเสร็จแล้วก็จะใช้มือทั้งสองข้างนะคะโกยไขยมันส่วนเกินนะคะจากเอวนะคะเข้ามาหาถึงการลำตัวนะคะ ก็คือโกยามาตรงล,ลำตัวกางลำตัวก็คือตรงสะดือนะคะเห็นไหมคะโกยขึ้นไปเลยนะคะเช่นอดึง,ด,งดึงด้วยนะคะดึงไปด้วยโกยไปด้วยนะคะค่ะจากนั้นก็อาจจะเป็นการนะคะบิดไขมันนะคะสลับไปด้วยนะคะค่ะใช้นิ้วทั้ง4ี่นะคะชิดติดกันนะคะแยกหัวไม่มือออกนะคะเสร็จแล้วก็บิดนะคะสลับ ซ้ายขวาแบบนี้นะคะครีมเริ่มซึมเข้าไปแล้วนะคะเริ่มฝืนมือแล้วนะคะจะเติมครีมลงไปอีกนะคะทาให้ทั่วท้องเลยนะคะก็ลําดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการนวดไขมันส่วนเกินบริเวณต้นแขนนะคะแล้วก็จัดจับนางแบบก่อนนะคะหลังจากที่จับนางแบบได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็บีบโกเชฟสลิมมิ่งครีมนะคะลงไปนะคะบริเวณต้นแขนด้านในก่อนนะคะหรือว่าเราเรียกว่าใบเส็จนะคะใบเส็จนี้บางทีเขาก็เรียกว่ากล้ามเนื้อลูกหนูมั่งนะคะหรือว่ากล้ามเนื้อโคนแขนนะคะค่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้มือลูบนะคะให้ทั่วลูบครีมให้ทั่วแขนอย่างที่เห็นนี้เลยนะคะลูบไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะเพราะว่าบางคนเขาก็จะมีไขมันส่วนเกินนะคะหย่อนลงไปจนถึงลักแร้เลยนะคะเวลาเราใส่สายเดี่ยวหรือว่าใส่เสื้อกล้ามเนี่ยมันจะแลบออกมานะคะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างนะคะหมุนวนเป็นวงกลมนะคะสลับกันแบบนี้นะคะมือนางแบบก็จะอยู่ในลักษณะที่ตั้งสอกขึ้นนะคะทำเสร็จแล้วนะคะเริ่มฝืดมือนะคะ ก็อาจจะเพิ่มครีมเข้าไปอีกนะคะหมุนวนเป็นวงกลมนะคะโอเคค่ะจากนั้นก็จับมือนางแบบนะคะให้แนบกับลำตัวนะคะเสร็จแล้วก็ทาครีมลงไปบริเวณต้นแขนด้านนอกหรือว่าเราจะเรียกว่าไตรเซ็จนะคะบริเวณไตรเซ็จนะคะตรงนี้นะคะก็เช่นกันนะคะทาครีมให้ทั่วมืออีกด้านหนึ่งก็จับมือนางแบบไว้นะคะยกขึ้นเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ทานะคะให้ทั่วทั่วต้นแขนเลยนะคะต้นแขนด้านนอกแล้วก็หมุนวนเป็นวงกลมนะคะนวดเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้จากนั้นก็วางมือนางแบบลงแม่กบลําตัวนะคะแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างตกนะคะกดทงต้นแขนด้านนอกนะคะลักษณะฟเป็น,นะะใช้ตกกุ้งม,มือนะคะใช้กุ้งม,ม,ม,มือตกนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยทําให้กระชับต้นแขนนะคะแขนก็จะเรียวเล็กขึ้นนะคะไม่หย่อนยานนะคะตรงนี้ก็แก้ปัญหา,าสุขภาพสตรีได้ดีมากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะโ,โอเคค่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการนวดไขมันส่วนเกินนะคะบริเวณต้นขาเรามาดูต่อะคะ่ะตรต้นขา หลังจากที่เราจับท่าของนางแบบเสร็จแล้วนะคะก็คือก็คือยกขาหรือว่าชันเข่านะคะชันเข่าขึ้นนะคะเสร็จแล้วก็ทาครีมให้ทั่วขาเลยนะคะทาครีมให้ทั่วขาเลยนะคะท,ทั่วขานะคะใช้มือหมุนวน,นเป็นวงกลมเช่นกันนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะวนไปเรื่อยๆะคะให้ครีมซึมลงไปสู่ใต้ผิวหนังนะคะวนไปเรื่อยๆเลยะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้อุอ้งมือนะคะดึงกล้ามเนื้อขาด้านในเข้าหาลำตัวนะคะตรงนี้คือ จะช่วยกระชับต้นขานะคะไม่ให้หย่อนยามนะคะคือดึงให้สวนทางกับแรงน้่งุงเลกเท่มกันนะคะดึงไปเรื่อยๆนะคะจากนั้นถ้าเริ่มฝืดมือแล้วครีมซึมเข้าไปแล้วนะคะก็ทาครีมลงไปอีกนะคะทาให้ทั่วขาเลยนะคะเสร็จแล้วก็ใช้อุอ้งมือนะคะตบนะคะตบลงไปที่บนขานะคะตัวนี้จะช่วยทาให้ขากระชับขึ้นแล้วก็ ทำให้การไหลเวียนโลหิตแล้วก็ไหลเวียนน้ำเหลืองนะคะได้ดีขึ้นนะคะเทขาทำให้ช่วงขาเรียวเล็กแล้วก็สวยงามด้วยนะคะตรงนี้นะคะถ้าสมมติว่าเช่นกันนะคะคนที่มีต้นขาใหญ่ๆนะคะไขมันส่วนเกินมีเยอะนะคะก็อาจจะสลับกับใช้มือทุบด้วยนะคะทุบเบาๆนะคะ,คะเสร็จแล้วเราก็จะถ้าสมมติว่า ได้ที่แล้วนะคะก็อาจจะสลับข้างก็แขนก็เหมือนกันเหมือนเมื่อกี้นะคะแขนแล้วก็สลับข้างนะคะหลังจากที่ทําข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปหาข้างหนึ่งนะคะตทีนี้ก็ใช้มือตบขานะคะใช้กุ้งมือนะคะตบลงไปนะคะในลักษณะทีออ่ไม่ให้อากาศออกมานะคะตบนะคะช่วยกระตุน้นการไหลเวียนโลหิตได้ดีขึ้นเช่นกันนะะตบตบตบ,ตบนะคะแล้วก็สลับข้าง โอเคค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการนวดไขมันส่วนเกินนะคะบริเวณน่องนะคะตรงนี้ก็เช่นกันนะคะก็ต่อเนื่องไปเลยนะคะก็คือทาครีมลงให้ทั่วน่องนะคะแต่แล้วใช้มือนะคะสลับนะคะลูบขึ้นลงนะคะสลับกันนะคะเพื่อกระตุ้นนะคะให้เกิดการไหลเวลียนโลหิตดีขึ้นเช่นกันนะคะจากนั้นก็คุกนะคะสลับด้วยการคุกน่องเบาๆนะคะ กระตุ้นนะคะการรีเวลไปดีเช่นกันนะคะเบาๆนะคะแล้วก็สลับกับน่องนะคะบางคนน่องน่องใหญ่นะคะหรือว่าย่อมยานนะคะตรงนี้ก็แก้ปัญหาได้ดีเหมือนกันนะคะใค้าเรามีไปนะคะเช่นกันนะคะคนที่มีช่วงขาหรือว่าน่องใหญ่นะคะก็เพิ่มปริมาณครีมเข้าไปแล้วก็เพิ่มเวลาในการนวด าให้นานขึ้นหน่อยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมีช่วงขาที่เรียวเล็กแล้วก็น่องนะคะที่สวยงาม